สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เพื่อลูกชายดึกแค่ไหน แม่ก็ทน แม่ก็ทำได้ครับ มงคลน้อย ปักชื่อให้ลูกชายครับผม นี่ เราต้องดูกันยาวๆนะครับ นี่คือฝีมือของแม่ควานล้วนๆนะครับ ทั้งผืนเลยนะครับ ทำเองกับมือนะครับ ถักกับมือจนสายตาสั้นเลย <laughs> โอ้ เห็นหงเห็นหนบละเท้า สู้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  เพื่อลูกชาย สู้เสมอบ่มีท้อ แม่ควานแก้ไขใหม่นะครับ เพราะว่า มงคลน้อยนี่ มีผ้าผืนเก่าแต่ก็จะมาแก้ไขชื่อเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวรอให้เป็นพระเอกใหญ่ใจตะวันก่อน ค่อยใช้ชุดใหม่เนาะ รอใช้ชุดใหม่จาก ท่านหัวหน้าบอกว่าจะมีชุดใหม่ให้อยู่ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ เราก็ต้องใช้อันเก่าไปก่อน วันนี้แค่ปักชื่อลงใน ผ้าด้านข้างผ้าเฉยๆนะครับ ข้างข้างตัวของมงคลน้อยนะครับ ก็วันนี้ได้ตัดแต่งแล้วก็ ดัดแปลงใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าจะสวยงามหรือเปล่า ต้องรอชมนะครับ ตอนที่แม่ควานทำเสร็จ ตอนนี้กำลังได้ชื่อมงนะครับ กับคอควายนะ กำลังเริ่มนะครับผม กำลังเริ่ม อดทนนะที่รัก ชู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 เพื่อลูกชาย เพื่อลูกสาวลูกชายสู้ๆนะจ๊ะ ต่อจากเมื่อคืนนะครับที่ยังไม่เสร็จนะครับแม่ควานก็มาทำต่อนะครับ เสร็จแล้วบ่แม่ควาน ใส่ ครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าทุกเที่ยวนะครับ เราไม่มีชื่อของมงคลน้อยนะครับ แห่งานทุกครั้ง ไม่มีชื่อเลยนะครับนี่เพิ่งจะได้ชื่อนะครับ <laughs> ก็เป็นผ้าผืนเก่านะครับแม่ควานเอามาซ่อมแซมแล้วก็มาดัดแปลงนะครับ ทำใหม่นะครับ ผ้าผืนนี้โอ้ได้หลายปีแล้วเนาะตั้งแต่แม่ขันตั้งแต่เรามีช้างวัฒนธรรมรุ่นแรกๆเลยนะ ใช้ดีนะครับผมทนทานมากนี่ ของเก่า ราคาสูงนะครับนี่ ผ้าผืนนี้มีอะไรดีๆเยอะนะครับ ตั้งแต่แม่ขันเข้ามาที่ท่าลาดเลยนะครับ วันนี้ก็เอามาให้มงคลน้อยนะครับ ใส่กันนะครับ คุณยายก็มานั่งให้กำลังใจลูกสาวนะครับ ทำผ้าให้มงคลน้อยอยู่นะครับ ผ้าผืนนี้นานหลายปีมากนะครับ ก็น่าจะได้สักประมาณ แปดถึงเก้าปีเนาะ ผ้าผืนนี้นะครับตั้งแต่แม่ขันมาแรกๆเลยนะครับ แม่ขันมาอยู่ที่ท่าลาดของเราก็สิบปี ก็มาเปลี่ยนให้เป็นลูกพายมงคลน้อยเป็นคนใส่นะครับ ลูกๆของเราก็มายืนรออยู่นะครับเพิ่งมาจาก สนามบินนะครับ วันนี้มาได้อยู่ที่บ้านนะครับผม มาอยู่ที่บ้านกันแล้วนะครับ กินให้อิ่มหนำสำราญ งบประมาณนะครับที่จะทำผ้าใหม่ของเรานี่เราก็ยังไม่มีนะก็ใส่ของเก่าไปก่อนเนาะ ดัดแปลงใส่ไปก่อน ให้เฮงๆปังๆก่อนเนาะ ก็มาซ่อมแซมกันใส่นะครับผมมาซ่อมแซมใส่ อันไหนที่ขาด กระรุ่งกระริ่งเราก็ซ่อมเอาก่อนเนาะ เพราะว่าชุดทุกวันนี้นี่ แพงมากๆนะครับ ราคาสูงมากนะครับต้นทุนสูงมาก สูงจน พวกเรา ยังทำไม่ได้เลย ก็ต้องรอคะแนนอยู่ ขอให้หางานมีงานเข้ามาปังๆนะครับ เพื่อจะได้ชุดใหม่กับเขาบ้างนะครับ ก็ให้แม่ควานตอนนี้ก็ปักชื่อนะครับ ด้านหนึ่งก็เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเหลืออีกด้านหนึ่งนะฮะ ยังไม่เสร็จนะครับผม ก็ไม่น่าจะเกินวันนี้นะครับกว่าจะเสร็จ ปักก็นานพอสมควรนะครับผม วันนี้เสร็จแน่นอนนะครับแม่ควาน บอกไว้นะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางนะครับวันนี้ต้องให้เสร็จโอ้โหโอ้โหแม่ขาน ปะ เอาละสิครับแม่ขันเล่นดินแล้วปะลูกปะเอ้ย ไงเนี่ย โอ้บ่ไหวแล้วนี่ไม่อยู่ยังเสีย ไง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 อย่าเล่นดินอย่าเล่นดิน ฝุ่นคลุ้งเลยแม่ขันปะแป้ง ครับ เอาผงชูรสให้ควานทิวซะแล้วนะครับนู่น กินข้าวเช้านะครับผม เช้านี้สองครั้งแล้วนะครับ ยังยังไม่อิ่มนะฮะ กินข้าวแต่ละวันนี่วันละสี่ครั้งห้าครั้งเนี่ยควานทิวหิวเมื่อไหร่ใส่เมื่อนั้นกลางดึกก็มาใส่อีกโอ้ ตอนนี้อัพ อัพน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลย ครับสวัสดีครับ โอ้โห อย่ากินหลายๆน้ำหนักขึ้นแห้งแล้วพุ่งโยแล้ว ลดน้ำหนักหน่อย จะเดินไม่ได้ดินี่ มันแสบเลย ต่อไปนี้นะฮะก็ ลูกพายของเราก็จะได้ ใส่ชุดแบบมีชื่อกับเขาเนาะไปแห่แต่ละงานนะครับผมก็คนถามถามถามกันดีมากเลยถามบอกว่า ถามควานหลายว่านี่ชื่ออะไรเพราะว่าด้านข้างของมงคลน้อยนี่ไม่มีชื่อนะฮะเราเขียนเป็นช้างกลุ่มวัฒนธรรมนะครับ กลุ่มช้างวัฒนธรรมนะครับเขียนด้านข้างไว้นะครับแม่ๆก็คงจะเห็นนะครับ แต่วันนี้นะครับเราเอากลุ่มช้างออกก็ เอาชื่อของมงคลน้อยเนี่ยมาใส่แทนที่นะครับแต่เหลือวัฒนธรรมนะครับผม ก็ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจจะได้ถ่ายคลิปมาให้แม่ๆได้ดูกันนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆออกมา คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่พลาดกัน ครับ เดี๋ยวควานหลายต้องขออนุญาตจบคลิปไว้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ มงคล ครับก่อนลูก โอ้โห เสียงยาวเหยียดเลย ลูกพาย นี่ เสียงหล่อมาก เสียงหล่อ หล่อจริงๆ เสียงนี้ เอาเสียงยาวๆ เสียงยาวๆ ขอเสียงก่อน เสียงยาวๆ อีกครั้งหนึ่งอีกเทียหนึ่งอีกเทียหนึ่งเร็ว เสียง ดัง โอเค bye bye ก่อน bye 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 ด้วย bye bye โอเค สวัสดีครับ